ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ อ่าวันนี้ฮะผมกับพี่ร็อคจะกลับเข้าไปในห้องเหลืองๆสุดสยองขวัญ backroom อีกแล้ว ครั้งก่อนเราเข้าไปแล้วเจอปีศาจตัวเขียวจำได้ไหมฮะที่มันไล่กินเราอะเฮ้อ ครั้งนี้เขาว่ากันว่ามันไม่มีปีศาจตัวเขียวแล้วแต่มันจะเป็นปีศาจที่ใส่ชุดอวกาศปีศาจ Among Us อะ เอ้ยมาต้องพิชิตได้ดิเช็คตัวเขียวเราก็เอาชนะมันแล้วอะ มากับพี่ร็อคจะหาทางออกจาก backroom ให้ได้ ไปดูกันเลยโอ้ยพี่ร็อค
มาโง่ทำทำทำไมที่นี่คุ้นๆอีกแล้ววะเนี่ย
เออใช่ที่นี่คือ backroom ไง
แกพาฉันมาที่นี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่ร็อคแต่ที่เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะที่นี่มันมีคนที่อยู่ข้างหลังนั่นนะพี่ร็อคเห็นชื่อเขาเปล่า
โอ้โหอมรรัตน์
ตัว Among Us ที่มันใส่ชุดอวกาศอ่ะ
ที่มันมีห้าสีหกสีเจ็ดสีใช่ไหม
ใช่เลยค่ะพี่ร็อค
เฮ้ยแล้วทำไมเขามีปุ่ม shift to sprint มีปุ่มวิ่งแล้วต้องวิ่งหนีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โหมาวิ่งอย่างกับนักกีฬาพี่ร็อคดูดีวิ่งถอยหลังด้วย
โอ้ยเร็ว เร็วมาก
พี่ร็อคเอาจริงๆมันไม่เห็นน่ากลัวเลยดูดิตัวเขาน่ารักจุ้มจิ้ม
นั่นน่ะสิหมาง้อ
หมาว่าเขาไม่เป็นอันตรายหรอกพี่ร็อคเชื่อดิ
เชื่อแกแล้วมีแต่ความบันเทิงบันเทิง
เฮ้ยบันเทิงเลยดีทุกคนชอบความบันเทิงจริงไหมฮะ
<laughs> เฮ้ยหมาโง่ฉันขอคุยกับนักวิทยาศาสตร์แป๊บหนึ่ง What do you wish to know? เฮ้ยเขาถามว่าเราอยากรู้อะไร Is there a way out of here? มีทางออกไปจากที่นี่ไหม Maybe my friend is okay เขาบอกว่าอาจจะมีทางออกแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยไปหากุญแจที่จะเปิดออกแล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย
โอ้อย่างน้อยเราได้คำใบ้แล้วลวกพี่
คำใบ้ที่น่ากลัวมาก
ว่ามันมีทางออกแล้วก็กุญแจไง
งั้นเราไปสำรวจกันก่อนไหมมังโง่
ได้เลยเฮ้ยพี่ร็อค
ฮะ
ตัวอะไรมันแดนตรงนี้
<laughs> เย้ย
เยอะเลเวลศูนย์ว้าววอลเปเปอร์ที่คุ้นเคยเฮ้ยพี่ร็อคนี่อะไรอะ
เฮ้ยโอ้
พี่ร็อคมันนี่ที่มีบันไดด้วยอะมีไว้ทำไมอะ
มีว่าตีหัวแกไง
เฮ้ยพี่ร็อคดูดิหมาจะอยู่ตรงนี้แหละบ้านหมา
ไอ้ทุยหมาโง่เขาให้เราหาทางออก
เฮ้ยพี่ร็อคนี่อะไรอะมาเจอกอง
เฮ้ยคุยกล่องได้ด้วยหมาโง่
คุยกองเยอะหมาได้ almond milk พี่ร็อค
เฮ้ยฉันก็ได้ almond water
และนี่ลูกศรอะไรไม่รู้
หมาโง่ตรงนี้มีเสียงเหล็กชงเช้งอะไรไม่รู้เราลองไปดูกันไหม
นำเลยลูกพี่ เฮ้ยพี่ร็อคมาได้ยินเสียงการต่อสู้
โอ้ no โอ้ no กูตื่นเต้นแล้วเนี่ย
เนี่ยพี่ร็อคหมาได้ยินเสียง
ไหนใช้สัญชาตญาณยาน husky ของแกหาซิว่าเสียงมาจากไหน
เอิมเอิมมาว่าทางนี้แหละพี่ร็อค
อ่ะไป
ว้าวเจอกล่อง
คุยกล่อง
คุยกล่อง
ยูไอเทม
เย้ย
โอ้
มาได้ถั่วพี่ร็อค
ได้ ถั่วแดง
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้พ่นใส่หน้าแก <laughs> เฮ้ยมาโง่ทางนี้เข้าได้
เอาไว้ตีหน้าพี่ร็อคเออ
มาเร็ว
เฮ้ยพี่ร็อคมาได้ยินเอามองอุดเอามองอุด
เฮ้ยเอาม่องอุดแล้วเหรอม่องอุดเลยเหรอ
ใช่โอ้นี่อะไรพี่ร็อคกับดัก
เฮ้ยมาโง่แกยืนตรงนั้นดิ
ได้เลยอ่ะไว้ไม่โดนพี่ร็อค
<laughs> รอดตัวไป
เฮ้ยกระป๋องนี่มีอะไรคุยได้ด้วยพี่ร็อค
คุยมาคุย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 
ได้ถั่วไปปาหน้าพี่ร็อคอีกแล้วอ่ะ
ป่าหน้าแกเว้ย
พี่ร็อคไม่เห็นมีปีศาจสักตัว เอ้ยพี่ร็อคหมาได้ยินนี่ไงพี่ร็อคว้าวช็อตเด็กกีฬามัน
โอ้โอ้โห พ่อแกพ่อแกโอ้โอ้ภาพกีฬามันทุกคน
โอโน กินพี่ร็อคเลยฮะ
ลาก่อนครับทุกคน
อย่า อย่าทำหมาโอโนทางตัน
ตายแน่นอน ลาก่อยบายบาย
โอ้ยพี่ร็อคเขาอามองอุดอามองอุด
ซาโยนาระ มานี่แล้วมาโง่ตรงนี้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 
โอโน เฮ้ยพี่ร็อคหมาจะล่อเข้ากับดัก
ไหนอะไปไหนแล้วอะ
แล้วกับดักอยู่ไหนอะ
ก็นั่นไงโถ
โอโน เลือกพี่
เฮ้อย่าบอกนะ
ผมตู้เย่ ว้าวยินดีต้อนรับฮะ
เฮ้ยมาโง่ฉันรู้สึกว่าเราต้องมีอาวุธติดตัวไว้สู้กับผี Among Us ว่ะเน่ฉันเพิ่งไปจิกตังเจเจมาเอาปืนอันนี้ก็พอให้ประกันสามร้อยโรชบัคส์
เอ้ยอันนี้แค่ร้อยเดียวพี่หรอก
เน่ มา เน่ดูปืนฉันเน่
เฮ้ยหมาก็มีเน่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 
โอ้มาโง่เสียงดังมากปืนแกเสียงดังมาก
อ๋อ
เอ้ยมาโง่ขอลองลำแสงปืนหน่อยดิไอ้นี่ก็หู
โอ้โหเขามารอนี่
หู
ว้าว
มาโง่
ทีเดียวจอดลวกพี่ เ
จะหัวเราะทำไมปืนฉันไม่ใช่ปืนแก
ฮ้ยอย่างน้อยเราไม่ต้องกลัวแล้วไง
เฮ้ยอย่างนี้เอ้ยอ่า
นั่นไงเดี๋ยวขอหมาลองหน่อย
เราจะเป็นนักล่า
อ๋อ
Among Us มา มา
อ๋อ
ตุยเย
เนี่ย่ ลูกพี่หมายังไม่ได้ลองปืนสักที ลูกพี่แย่งหมาข้าหมดเลยเฮ้ยพี่ลองหมาเจอประตู
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยโอ้โหนี่ไง
ว้าวเอามองอุดนี่นี่นี่นั่นนี่นั่น
สีเขียว โอ้
ทำไมมันไม่ตุเย่อะ
โอ้ มาโง่ตัวนี้เขาไม่อันตรายมั้งดูดิ
เออ พี่ล็อกเซลฟี่กับเขาไหมอะ
มา
เขาเขาติดบั๊กกับพี่ล็อก
เฮ้ยเราไปดีกว่า
คุยของหน่อยนะฮะ ได้ถั่วมาตบหน้าพี่ล็อกอีกแล้ว เฮ้ยลวกพี่
เฮ้ยนั่นไง exit มาโง่
ประตูออกไม่ได้
เอ้ยไอ้ไอ้ ยิงประตูยิง
เหม็นนั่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 นมาจะออกโอ้
สงสัยจะต้องออกที่อื่นมามาโง่
ประตูปลอมอ่ะ
ใช่ประตูปลอมเอาไว้ดักอะไรรู้ไหม
ดักควาย เฮ้อ
<laughs> เฮ้ยมาโง่ลูกศรว่ะ
นั่นดิพี่ลองมันน่าจะเป็นการบอกใบป่ะ
ใบไปทางออกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใบหวย
<laughs> ช่วยเฮ้ยมาโง่เพื่อนกำลังจะโดนกิน
แล้วทำไมเขาไม่เห็นจะกินเพื่อนเลยอ่ะพี่เราผมว่าปีศาจติดบั๊กอะ
ดีแล้วเขาจะได้ไม่มา ไล่กินเรา
วายนี่ไงไม่ติดบั๊กแล้วลาก่อย
ว้าติดบักบ้านแกโอ้โอ้นี่แน่
โอ้โน Among us
ไม่อย่าอย่ากินหมาฉันนี่แน่ <laughs> ปืนโคตรแรงบอกเลย <laughs> สามร้อย Robux คุ้มค่ามาก
พี่หรอกปืนผมยิงไม่เห็นเข้าเลย
<laughs> ปืนแกไปกระจอกไงล่ะ
ตั้งหนึ่งร้อย Robux อะ
<laughs>
ไม่ เอ้ยลูกพี่
ฮะ
ตรงนี้มันมีตู้ไฟเลยไม่รู้ด้วยอ่ะ
หมาโง่ฉันงงไปหมดแล้วเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เย้ยพี่ล็อกมาเจอ
เฮ้ย <laughs> ตกใจ
เออพี่ชายตู้เย่มีกุญแจพี่ล็อกหยิบกุญแจ
โอ้ เขาบอกว่า find the code
สุดยอดไปเลยลูกพี่
แล้วยังไงอะแล้วเราเอากุญแจไปไขที่ไหนอะ
เอาไปฟาดหน้าพี่ล็อก
<laughs>
เราเอาไปขายไหนแล้วถ้าผมตู้เย่มันจะหายไหมอ่ะ
โอ้โนงั้นเราห้ามตัวเย่หมาโง่
พี่ล็อกต้องปกป้องหมาพี่ล็อกอยู่เฉยๆก่อนหมาจะรวมร่างไปเลยพี่ล็อก ว้าวเยี่ยมไปเลยพี่ล็อกปกป้องหมาด้วย
<laughs>
เอ้ยลงมาด้วยเจยพี่ล็อกนี่อะไรอ่ะ
Out of bounds เขาบอกว่าสุดเขตแล้ว
เราลองเข้าไปดูไหมอ่ะ
เฮ้เฮ้แกไปก่อนเลย
เฮ้ยพี่ล็อกไว้ทางแคบน่ากลัวมาเสียวเสียวตูดพี่ล็อกข้างหน้าคืออะไรไม่รู้
ไม่เป็นไรเพราะว่าแกจะต้องตัวเย่ก่อนถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ยพี่ล็อกระบบตู้เย่กุญแจหายนะ
ไม่เป็นไรฉันมีกุญแจ
นี่อะไรโอ้โนโอ้โนพี่ล็อกโอ้โนตกแบบ ตู้เย่
<laughs> เธอบางงอ
ไม่กุญแจก็หายด้วย
<laughs>
เอ้ยพี่ล็อกนี่มันหลุมอะไรอะ
โอ้โหถ้าอยากรู้เราต้องลงไปดู
หมาไม่ลงก่อนแล้วเมื่อกี้หมาตุเย่แล้วพี่ล็อกลงก่อน
<laughs> อ่ะอ่ะ โอเคฉันลงก่อนก็ได้หนึ่งสองอ่ะจ๊ะกึก
เอ้ยพี่ล็อกอย่าสับขาหลอกดิ
หนึ่งสอง เฮ้ย
ตุเย่ไหมอะ
เฮ้ยไม่ตัวเย่หมาง้อลงมาได้
เจอ เจอพี่ล็อกที่นี่ที่ไหนอะ
เอ่อน่าจะเป็นเหมือนห้องใต้ดินของอะไรสักอย่างหนึ่งนะหมาง้อระวังด้วย
แล้วเราต้องไปเจอพี่ล็อก
<laughs> ตกใจ
เออเพื่อนพี่ล็อกอะ
เพื่อนแกเนี่ยยิงซะเลย
ดีฮะ
ดีฮะ
แล้วนี่ห้องอะไร
ทำอะไรไม่เห็นได้ ห้องครัว
ว้าวพี่ล็อกหาของกินไหมอะ
หยิบมีดได้ไหมหยิบมีดไม่ได้ด้วย
งั้นเราต้องขึ้นบันไดนี่อะดี
มาขึ้นไดบันมาโง่ฉันจะวิ่งไปด้วย speed ความเร็วนะ
พี่ล็อกจะไปไหนอะ
ไปดูลาดเราให้แกไง
เฮ้ยอย่าทิ้งหมาไว้คนเดียวหมากลัว
มาโง่เจอของชอบแกด้วยอ่ะ
ว้าวทางขยะ
<laughs> โอ้มาโง่ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางออกใช่แล้วมาโง่ทางออก exit
ทางออก
เออ
เออ เอามันออกไม่ได้พี่ล็อก
ไม่ไม่เป็นไรอีกทางหนึ่งไป
ปะโถไม่ซ้ายก็ต้องขวาเลยทีเนี้ย
ใช่
นั่นไงทางขวาพี่ล็อกมากลัวกลัวมีตัวอะไรออกมากินอ่ะ
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องกลัวมีตัวอะไรออกมาฉันจะยิงมันเอง
ว้าวสุดยอดไปเลยลูกพี่ว้าวอะไรอะของฟรีเก็บก่อน
<laughs> ยังจะมาหิว item อีกเออเก็บด้วยเฮ้ยมาโง่เจอทางแล้วเร็วๆ
ไหนอะ ว้าวบันได
นี่ไงมาเร็วเจ๊ไอ้
จะโอ้พระเจ้า เลเวลหนึ่ง
The only way is down
ลงไหนอ่ะโอ้นี่ไงพี่ล็อกทางลง
มาโง่ เอานี่ไงทางลงโอ้ yeah baby
พี่ล็อกนี่มันที่จอดรถ
ใช่มาโง่ห้างนี้ไม่มีใครมาเลยมีรถจอดสักคันเลย <laughs>
เอ้ยพี่ล็อกมากลัวมันจะมีสัตว์ประหลาดหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวฉันปกป้องแกเองหมาโง่
พี่ล็อกเราจะต้องลงไปถึงไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอ้หมาโง่ลงมาแล้วชั้นแล้วชั้นเล่าก็ไม่เจอทางออก
พี่ล็อกนี่มันทางลงตลอดกาลหรือเปล่าฮะ
โอ้ยหมาโง่เจอนั่นไงเขียวๆทางออกนักวิทยาศาสตร์
เยอะทางออก
นี่ไงเดี๋ยวฉันคุยกับนักวิทยาศาสตร์ให้ You have made it all the way here. โอ้คุณมาถึงที่นี่ได้แล้ว Well, do you have it? เขาถามว่าคุณมีไหมอ่ะ
มีปืนฮะ
<laughs> ไม่ใช่มีอะไรวะถามดิมีอะไร The code โค้ดมาโง่เราไม่มีโค้ดโค้ดอะไรวะ What code?
อย่าบอกนะ
You said this has found exit a lot of time Rex can't escape from five from five what hate yet เขาบอกว่ามีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเคยเจอโค้ดแล้วแต่ไม่สามารถนำมาเปิดประตูนี้ได้ โอ้
โอ้โนหรือว่าเป็นผู้ชายคนนั้นน่ะเออพี่ชายตุเย่
โอ้ no ต้องเป็นเขาแน่เลยเรามีแต่คีย์เราไม่มีโค้ดไหนเราลองมั่วดูดิหมาโง่เผื่อจะถูก
หนึ่งสองสามสี่
เอา Among Us สิ
ไม่ได้ สี่สามสองหนึ่ง
โอ้มันคงจะได้หรอก
เออพี่ลองทำยังไงอ่ะ
ไม่เราต้องกลับไปที่เดิม
ไม
เราต้องกลับ่ไปแล้วกุญแจเราจะหายไปหมาโง่
มาตู้เย็นแล้วมันหายอ่ะ
โอ้ no ต่อมาในความมืด
เอ้ยลูกพี่นี่ห้องอะไรยะ
เหมือนห้อง spawn เราเลยว่าหมาโง่
เอ้ยมันไม่ใช่ห้องเดิมพี่ล็อก
เฮ้ยห้องไฟหมาโง่
ว้าวตู้ไฟทำอะไรได้อ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ล็อก
นั่นดิหมาโง่เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้อย่างเดียวมั้งเนี่ย
เจ้ย พี่ล็อกเพื่อนจมเข้าไปนี่โอ้
โอ้นี่ไงหมาโง่ generator เราสามารถ deactivate ได้ หมาโง่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันต้องการกุญแจยังไงล่ะแล้วเรากลับ spawn กุญแจหายไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่กุญแจเราหายไปแล้
เออ
ว เออ
เดินหาใหม่หมาโง่ไม่เป็นไรอย่ายอมแพ้ขออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้
เพื่อนนะผมขอยืมกุญแจหน่อยดิ
มันให้ยืมไม่ได้โว้ย
เออเราไปไหนต่อพี่ล็อก
มามาเดินมาแถวๆเนี้ยอุ๊ยอะไรอะ
เยอะ
เฮ้ยหมาโง่
เฮ้ยพี่ล็อก
ห้อง top secret เข้าไงอะ
เออหมาอยากเข้า
หมาโง่อย่าบอกนะว่าในนั้นมีรหัสอยู่
หมาอยากเข้าอ่ะ
โอ้ no ฉันก็อยากเข้ากุญแจหายช่วยด้วย
ทำไงดีลูกพี
เออเรามาหน้าไถ่ด้วยได้ไหมวะ
่
Easy หมาโง่ เราไม่ต้องการกุญแจหรอกเพราะเรามีเนตรวงแหวนยังไงล่ะหมาโง่หมาโง่แกมายืนตรงฉันมา
แล้วไงอ่ะ
แกกด shift lock ก่อน
คลิปล็อกก่อน
และแกก็หันหน้าทิ่มกำแพงหมุนเมาส์เข้าไปในห้อง
เออ
แกเห็นอะไรแดงๆไหมบนผนังอ่ะ
รหัสตัวบึ้ม
ของแกรหัสอะไร
สองสองหกหนึ่ง
อ้าวเหมือนกันเลย
เออกุญแจไม่ต้องใช้
ไม่ต้องมีกุญแจก็สามารถรู้รหัสได้
สุดยอดไปเลยลูกพี่เป็นการไขรหัสแบบ ไอ คิว แปดร้อย
<laughs> เรียกฉันว่าล็อกแฮกเกอร์
พี่ล็อก
โอ้
มามีปัญหานิดหน่อย
อะไรอะ
มาจำทางกลับไปไอ้รูเมื่อกี้ไม่ได้อะ
กูก็จำไม่ได้ <laughs> โอ้ย
ไม่
เพื่อนแกเพื่อนแกมาเพื่อนแกมา
พี่เราปกป้องผมเร็ว
นี่แหละ นี่
พี่เราเขากรีดร้องด้วยอ่ะ
เขาร้องอายเอ้ยนี่ไงหมาโง่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงลูกศร
ลูกศรลูกศรลูกศร
ตรงไปเลยลวกพี่
ตรงไปตรงไปโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นหมาโง่
เฮ้ยพี่ล็อกอย่าเบียดผมนี่ ไอ้
ใช่
ไอ้โอ้นี่ไงลูกศร
ใช่ป่ะหมาโง่เขาบอกใบ้เรา
ผมเชื่อมั่นเนี่ยเพื่อนมาด้วยนี่ไง
โอ้สุดยอด
ใจ
ใจลงไปเลย
ครั้งนี้แหละพี่ล็อกเราต้องออกได้แน่นอน
ฉันมั่นใจ
ผมมั่นใจ ลูกพี่วิ่งตามหมามาเลยฮ่า
เนี่ยที่อย่างนี้ละนำเลยนะหมาโง่นะ
เอ้ยหมารู้แล้วว่าต้องเจออะไร
ที่อันตรายได้ให้กูออกก่อนประจำ
แน่นอนลูกพี่ต้องปกป้องผมไง จ้าวพี่ล็อกเพื่อนมีปิงซูที่หลังด้วย
เดี๋ยวขอกินหน่อยดิเพื่อน เออ
เอ
รหัสเชหมาโง่
ว่าไงอ่ะ
คือลืมรหัส
เฮ้ยหมาจำได้
อะไรอะไรรหัสอะไร
สองสองสี่สองสี่แปดสองห้าสิบ
ทำไมสูตรคูณไว้ไอ้หมาโง่ไม่ใช่อะไรวะสองสอง
สองสองหกหนึ่ง
สองสองหกหนึ่งสุดยอดหมาโง่
พี่ล็อกหมากดก่อนอย่าอย่าเบียดหมากดก่อน สองสองหกหนึ่ง พี่ล็อกหมายังไม่ทันกดรหัสเลยหมาก็เข้ามากับพี่ล็อก
เจ๊หมาโง่อย่างนี้ต้อง
จืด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 เจ เราสามารถพิชิตได้
โอ้มีเพลงด้วยหมาโง่ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าปิดเสียงก่อน
โอ้โนปิดเสียงก่อนเจพี่ล็อกในที่สุดเราก็ออกจาก backroom Among Us ได้
ไม่ว่ามันจะเป็นห้องอะไรเราก็หาทางออกได้
ฮ่า นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วใครมาแทรกกลางระหว่างเราสองคะพี่ล็อก
อยู่ดีๆพี่ชายคนนี้ก็มาแทรกกลาง
เฮ้อ
เฮ้
เน่นนายยิงเขา
เน่นเน่
เน่นนายยิงเขา
เน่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